คือจะให้ผู้ปฏิบัติผู้ภาวนาเนี่ยได้เข้าใจ อะไรที่มันหลากหลายเพื่ออะไรรู้ไหม เมื่อมันเกิดความเข้าใจแล้วมันจะเกิดความ หายโง่ ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าหายโง่ ก็เราโง่มาเวียนเกิดเวียนตายไงเราโง่มาหลงเกิดหลงตาย แต่ถ้าเราเข้าใจ เราก็จะออกจากอาการเวียนเกิดเวียนตายได้ เพราะฉะนั้น การที่เรามาลุ่มหลงอยู่กับการเวียนเกิดเวียนตาย มันคือความโง่ เราฟังธรรมเพื่อ ให้เกิดการหายโง่ ทุกๆคนที่มาหลงเกิดหลงตายโง่กันหมดแหละ มันไม่มีคนฉลาดหรอก ผู้ฉลาดก็คือผู้ที่บรรลุธรรมไปแล้ว บรรลุธรรมขั้นพระโสดาบันก็ฉลาดแค่ 25% บรรลุธรรมขั้นสกิทาคาก็ฉลาด 50% พระอรหันต์ฉลาด 100% พระพุทธเจ้า ฉลาด 100% เพราะฉะนั้นยอมรับ กับความเป็นจริงว่าเราไม่ใช่ผู้ฉลาด พระอรหันต์คือผู้ฉลาดเราไม่ใช่พระอรหันต์เราคือผู้ที่ยังไม่ฉลาด เราก็คือผู้โง่อยู่ผู้โง่เขลาเบาปัญญา ยอมรับความจริง เพราะ เราจะต้องยอมรับสัจธรรม ก็คือความจริง ต่อให้เราไม่ยอมรับ เราก็ไม่สามารถฝืนความจริงได้หรอก เนี่ย จะยกตัวอย่างให้ฟัง เรามาเกิดเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อตายไง ใช่ไหมล่ะ เนี่ยความจริง ยอมรับกับความเป็นจริงเพราะอะไร ความจริงคือสัจธรรม คือมันจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยคือความจริงแล้วที่อาจารย์บอกว่า เรามาโง่หลงเกิดหลงตายเนี่ยอันนี้ก็ความจริง เราโง่เพราะเราหลงมาเกิดหลงมาตาย เราแค่ยอมรับกับความเป็นจริง และหลักๆที่เราจะออกจากการเวียนเกิดเวียนตายได้เนี่ย มันคือเรื่องอะไร มันคือ เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ อะไรเป็นเหตุทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะความไม่เข้าใจความจริง การที่เราไม่ยอมรับความจริงนั่นแหละ มันเป็นเหตุที่ทำให้เราทุกข์ เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีการตาย มันก็จะมีการเกิด เมื่อไรก็ตามที่มีการเกิด มันก็จะมีการตาย การเกิดกับการตายคือของคู่กัน ถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่มีการตาย ถ้าไม่มีการตายก็ไม่มีการเกิด ก็คือนิพพานนั่นแหละ นิพพานไม่มีเกิดไม่มีตาย จึงไม่มีความทุกข์ ถ้าใครก็ตามที่ยังมาเกิดมาตาย ผู้นั้นยังมีความทุกข์อยู่ ทุกข์ที่ต้องมาเกิด ทุกข์ที่ต้องมาตาย ทุกข์ที่ยังต้องมาเวียนมาว่ายมาตายมาเกิด เหตุผลนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงมาตรัสรู้เพื่อพาเราออกจากการเกิดและการตาย เหตุใดเราจึงจะออกจากการเกิดและการตายได้ เราจะต้องหายโง่ และเราจะเรียนรู้อย่างไรให้ตัวเองหายโง่ เราควรจะรู้เบื้องต้นว่า สิ่งใดที่ทำให้เรามาเกิด สิ่งนั้นแหละเราควรต้องเรียนรู้มัน สิ่งที่ทำให้เรามาเกิด มันคืออารมณ์ เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร ให้เข้าใจอารมณ์ และนำไปสู่การไร้อารมณ์ ก็คือการฝึกภาวนา การภาวนาควรทำตัวอย่างไร การภาวนา มันเป็นเรื่องของจิต จิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ในกาย จิตอยู่ในกายแล้วเราจะทำยังไง เราถึงจะเรียนรู้สภาวะของจิตได้ เรียนรู้การทำงานของจิตได้ เราก็ใช้กายนี่แหละ ในการเรียนรู้เรื่องจิต เรียนรู้ว่าจิตมันทำงานยังไง จิตมันทำหน้าที่รับรู้การปรุงแต่ง เรียกว่าเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลอะไร เก็บข้อมูลการปรุงแต่งที่สำเร็จรูปแล้ว มันมีหน้าที่เก็บข้อมูลจิตอะแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้ข้อมูลมันมี ไม่ให้ข้อมูลมันมาที่จิต ไม่ให้จิตอะมันมีข้อมูลเก็บ ก็คือการ เรียนรู้เรื่องอารมณ์ เพราะอารมณ์นั่นแหละพอมันเป็นอารมณ์แล้วมันจะไปเก็บไว้ที่จิต เพราะฉะนั้นเรียนรู้เรื่องอารมณ์ อารมณ์เกิดมาได้อย่างไร อารมณ์เกิดมาจากการปรุงแต่ง แล้วทำไมการปรุงแต่งต้องเกิดเพราะ มันมีกระบวนการของความคิด มันถูกคิด เราเนี่ยคิด มันจึงปรุงแต่ง แล้วถ้าเราไม่คิดล่ะ เราจะทำได้ไหม เราจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองคิด 1. รู้สึกตัว ใช้การรู้สึกตัว รู้เนื้อรู้ตัว แล้วพอรู้ตัวไป 2. เห็นคิดนั้นอย่าให้ค่ากับคิดนั้น เห็นการปรุงแต่ง อย่าให้ค่ากับการปรุงแต่ง เห็นอารมณ์อย่าให้ค่ากับอารมณ์ ถอยออกไปยืนดูตัวเอง ถอยออกไปจากความคิดยืนดูตัวเอง ถอยออกไปจากการปรุงแต่งแล้วยืนดูตัวเอง ถอยออกไปจากอารมณ์แล้วยืนดูตัวเอง ยืนดูตัวเองปรุงแต่งยืนดูตัวเองคิดยืนดูตัวเองมีอารมณ์ ยืนดูตัวเอง บ้าในอารมณ์ ยืนดูเป็นเพียงผู้ยืนดูผู้ถอยออกมาและยืนดู ทุกครั้งที่เรารู้ว่าเราเผลอนั่นคือเรารู้ตัว ทุกครั้งที่เรารู้ตัวเราจะไม่เผลอ และการเผลอนั้นเป็นที่ ก่อ เป็นที่ ไหล และการเผลอนั้น เป็นที่มาของภพชาติ ไหลไปเกิด ขณะที่ไหลไปฟังเสียงไหลไปปรุงแต่งนั่นคือการไหลไปเกิดของภพ เวลาตายมันจะไหลไปแบบนั้น ให้ทุกคน ที่ได้มาฟังธรรมะทำความเข้าใจกับการไหลของอารมณ์การไหลของความคิด การไหลออกไปปรุงแต่ง เราควรหยุดการไหลนั้นด้วยการกลับมา สำนึกรู้ตัว กลับมาสำนึก กลับมารู้ตัวนะ หยุดการเคลื่อนไหวของความไหลของอารมณ์นั่นแหละหยุดการเคลื่อนไหวของอารมณ์ เพื่อ กลับมา สำรวจ ตัวเอง สำรวจตัวเองด้วยวิธีการสแกนความรู้สึก ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงในร่างกายแล้วนี่แหละ รู้ลมหายใจรู้ท้องพองยุบ รู้ที่ก้นรู้ที่เท้า รู้ที่เท้ารู้ที่ขารู้ที่ก้น รู้ที่ท้องพองยุบรู้ที่หน้าอกรู้ที่ไหล่รู้ที่ลมหายใจ ไล่ขึ้นไล่ลงเรียกว่าสแกนการรู้ตัว หรือจะใช้รู้ตัวทั้งตัวรู้หลวมๆรู้ทุกๆอิริยาบถด้วยนะ ยืนก็รู้ที่เท้ามีอาการหนักๆไล่มาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆรู้ที่ก้น ที่เอวที่ท้องที่หน้าอก ที่ไหล่ที่ลมหายใจ สแกนขึ้นสแกนลงอยู่อย่างนี้แหละ นี่แหละ สิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยมันคือการภาวนา พัฒนา ภาวนาคือพัฒนา พัฒนาอารมณ์ ที่เรามาฟังธรรมเนี่ยมันก็คือการพัฒนา เมื่อเราฟังแล้วเราก็เอาไปทำตามเราก็คือพัฒนาตัวเองแล้ว นั่นแหละคือการพัฒนา มาจำเอาความรู้ดีๆเพื่อไปพัฒนา ภาวนาพัฒนา พัฒนาให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่ เข้าใจธรรมชาติของร่างกายและจิตใจ เพื่อจะไม่นำไปสู่การไหลการเผลอ เผลอก็รู้ทันและหยุดและเบรกมันได้ ไม่ใช่ว่าเผลอแล้วรู้ไม่ทันนะจะต้องเผลอและรู้ทัน และไม่พลาดไปเผลออีก รู้ทันการปรุงแต่งรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ เป็นผู้รู้ทันจงอยู่และใช้ชีวิตอย่างผู้รู้ทัน รู้ทันอาการ ที่ มันกำลัง ก่อเกิด รู้ทันอาการที่มันกำลังเป็น และอย่าลงไปเล่นกับอาการ ผู้ใดก็ตามที่ลงไปเล่นกับอาการคือผู้ที่ไม่ได้รู้ทัน คือผู้ที่ หลงเข้าไปในอารมณ์ หลงเข้าไปในการปรุงแต่ง หลงไหลไปกับอารมณ์หลงไหลไปกับการปรุงแต่ง คือผู้ที่โง่เขลา เพราะโดนการปรุงแต่ง มันลากมันจูงไปเหมือนควายเนี่ย ผู้ที่ประพฤติตัวแบบนั้น ให้การปรุงแต่งมันลากมันจูงไป ให้การปรุงแต่ง ให้อารมณ์มันมาอยู่เหนือ สติ คือผู้ที่เผลอเพลิน คือผู้ที่อ่อนแอ คือผู้ที่ขี้แพ้ พวกที่เผลอไปกับอารมณ์ไหลไปกับอารมณ์มันคือพวกขี้แพ้ มันแพ้อารมณ์ตัวเองมันจะเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐได้ไงล่ะ ก็มันแพ้อารมณ์ตัวเอง เราอ่อนแอเราก็แพ้ไปไง อ่อนแอแล้วก็แพ้ แพ้ก็หลงไปเกิดหลงไปตายก็ไปทุกข์ระทมอยู่นั่นเนี่ย ทุกข์สาหัสสากรรจ์ ก็ทำไงได้ เราเป็นผู้ยอมแพ้เอง จงประพฤติธรรม ด้วยการเรียนรู้ธรรม เรียนรู้เบื้องต้น ธรรมะขั้นแรกคือการเรียนรู้กาย กายเคลื่อนไหว เราจงไปรับรู้อาการเคลื่อนไหว เมื่อใจเผลอไปปรุง เรียกว่าความคิดนั่นแหละ ความคิดเผลอไปปรุง เผลอไปคิด เผลอไปแต่ง เราจะต้องรู้ทัน อย่าให้มันเผลอไปยืดยาว เผลอไปยืดยาว อันนั้นไม่ใช่นักภาวนา อันนั้นคนบ้า คนบ้าเนี่ย มันบ้าอารมณ์ตัวเองไง มันบ้าปรุงแต่งบ้าคิดบ้าทำบ้าเสพอารมณ์ บ้าบอไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไร้สาระ ไม่ได้สาระอะไร เพราะ เกิดมาเพื่อบ้าอารมณ์ อันนั้นเรียกว่าไร้สาระ ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ไล่เสพอารมณ์ตัวเองอยู่อย่างนั้น อันนั้นเรียกคนบ้า บ้าแบบสาหัส เพราะว่ามันต้องไปเวียนเกิดเวียนตายไง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารคือการหมุนวนของความคิด เพราะคิดจึงต้องไปวนในวัฏฏะ เพราะวัฏฏะมีไว้ขังคนที่บ้าความคิด คนที่บ้าอารมณ์ คนที่บ้าการปรุงแต่ง แต่ถ้าผู้ใดก็ตาม ที่ออกจากอารมณ์ได้ ออกจากความคิดได้ ออกจากการปรุงแต่งได้ ด้วยการรู้ทัน ด้วยการรู้ทัน เมื่อมันคิดเรารู้ทัน และถอนตัวออกมา ขณะนั้นรีบถอนตัวออกมา เมื่อเผลอไปปรุงรู้ทัน และเบรกได้ และเบรกทัน และกลับมา และรู้ว่า เมื่อเราเผลอ ก็ให้เข้าใจว่าเราพลาดไปแล้ว ไม่เป็นไร คราวหน้าเราจะไม่เผลออีก สอนตัวเองแบบนี้ เพราะเหตุนี้แหละ การเรียนธรรมะ การศึกษาธรรม แท้ที่จริงแล้วมันต้องศึกษาเรื่องอารมณ์ความคิดและการปรุงแต่ง และการรู้ให้เท่าให้ทันการปรุงแต่ง และการรู้ให้เท่าทันอารมณ์ และรู้เท่าทันความคิด อย่าเป็นผู้ไหลไปกับความคิด แต่จงเป็นผู้ที่รู้ทันความคิด เมื่อความคิดมันเกิด เรามีสติไปเฝ้ามัน ว่าดูสิมันจะปรุงแต่งยังไงต่อ เมื่อเราเห็นมันปรุงแต่ง เราเป็นเพียงผู้ดูมันปรุงแต่ง ดูว่ามันจะปรุงแต่งไปถึงไหนนะ เป็นนายมันนะ อย่าไปเป็นบ่าว ให้เป็นนาย เป็นนายการปรุงแต่ง เป็นนายความคิด เป็นนายอารมณ์ เมื่อเราฝึกให้ชำนิชำนาญ มันจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่เรียกว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมนั้นเกิดได้ทุกๆขณะ มันเกิดได้เพราะมันมีการกระตุ้นทางกายทางจิต ถ้าไม่มีการกระตุ้นทางกายทางจิต มันจะไม่สามารถที่จะรู้ ไม่สามารถที่จะเข้าใจ และมันก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อมันเกิดขึ้น และเราไปรู้และไปเข้าใจว่า อ๋อ นี่คือสภาวะของกายของจิต มันเกิดขึ้นได้เพราะเหตุใด เพราะเราฝึกและทดลองและทดสอบ ด้วยความสามารถของตัวเอง ความสามารถของเรา เราต้องทำยังไง ถึงเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ก็คือการรู้สึกตัวให้ได้บ่อยๆ รู้สึกตัวให้ได้มากๆในระหว่างวัน ทุกครั้งที่มันมีการรู้ตัว มันจะไม่มีการเผลอ ทุกครั้งที่มันเผลอ มันจะลืมรู้ตัว ทุกครั้งที่มันไหลไปปรุง มันจะลืมรู้ตัวชั่วขณะ แต่ถ้ามันรู้ว่าตัวเองไหลไปปรุง ทุกครั้งที่มันรู้ตัว มันคือการหยุดไหล ทุกครั้งที่มันไหล มันคือการหยุดรู้ เพราะฉะนั้น ใจความสำคัญของการภาวนาเพื่อบรรลุธรรม คือการรู้และเบรก รู้สึกตัว รู้ทันอารมณ์ เผลอก็รู้ แต่ต้องรู้ก่อนเผลอ ไม่ใช่เผลอแล้วรู้ รู้ก่อนเผลอไป ไม่ใช่เผลอไปแล้วรู้ ถ้าเผลอไปแล้วรู้ อันนั้นคือรู้ช้า ไฟไหม้แล้วค่อยไปรู้ ไฟไหม้จนมอดแล้วค่อยไปรู้ แบบนั้นใช้ไม่ได้ รู้ก่อนที่ไฟจะไหม้ ดับให้ทันก่อนที่ไฟจะไหม้ ไฟที่อาจารย์พูดมันคือไฟอารมณ์ อย่าทันให้อารมณ์มันสุมไหม้ใจเราสุมใจเรา เพราะมันไม่ได้ประโยชน์กับใครใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่เสียประโยชน์มากที่สุดคือตัวเรา มีคนอื่นมาสร้างการกระทบอารมณ์ใส่เรา แต่เราจะต้องรู้ทันว่าเมื่อเราโต้ตอบเราจะได้อะไรตอบแทน เราจะได้ความโมโห โมโหเราได้ประโยชน์อะไรจากการโมโหครั้งนี้ ไม่ได้ประโยชน์ เราก็ไม่ยุ่งดีกว่า การไม่ยุ่งไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรี มนุษย์ทุกคนเกิดมาไม่มีใครมีศักดิ์ศรีหรอก คนที่มีศักดิ์ศรีมากคือพวกอีโก้ อีโก้ตัวตน อัตตาแน่นหนา มัดตัวเอง ให้ไปนรก ผู้ที่อีโก้น้อย ลดอัตตาได้ ลดอัตตา ลดตัวตนได้ ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง มีระดับภูมิธรรมไม่มากก็น้อย แต่ผู้ที่ตัวกูของกูเยอะ พวกนี้เป็นพวกที่มืดบอดทางปัญญา เพราะไม่รู้เท่าทันอารมณ์ว่า ยิ่งเรามีอีโก้เยอะเท่าไหร่ ยิ่งตัวกูของกูใหญ่มากแค่ไหน นั่นแหละ กูคือผู้ที่ต้องไปเวียนไปว่ายไปตายไปเกิดอีกเยอะ กูคือผู้โง่เขลาและเบาปัญญาเป็นที่สุดให้รู้ไว้เลย แต่ผู้ใดก็ตามที่รู้ทันอารมณ์ รู้ทันการปรุงแต่ง ไม่เผลอไปนาน ไม่หลงเข้าไปในอารมณ์ และไม่เครียดแค้น ไม่ชิงชัง ไม่เอาชนะใคร ทำหน้าที่แค่เอาชนะใจตัวเองให้ได้ อันนี้ถึงจะเรียกว่าผู้ประเสริฐโดยแท้ เพราะเหตุนี้ เราจึงควรมาเรียนรู้ เราจึงต้องมาเรียนรู้ กายและใจของตัวเอง เรียนรู้ให้มันกระจ่าง เรียนรู้ให้มันทะลุทะลวง เรียนเพื่อให้รู้ให้มันจริงๆจังๆ ให้มันเป็นผู้ที่รู้แจ้ง ในทุกๆอากัปกิริยาของกายของใจ เพื่อที่จะนำไปสู่ ความว่าง ความว่างคืออะไร ความว่างที่อาจารย์พูดมันหมายถึงว่างจากอัตตาและตัวตน ว่างจากตัวกูของกู ว่างจากอุปาทานความยึดมั่นและถือมั่นว่าตัวกูนี้ประเสริฐเลิศเลอกว่าคนอื่น มันว่างจากตัวกูเท่านั้น ผู้บรรลุธรรมคือผู้ที่ว่างจากกู พูดให้เพราะๆหน่อยคือว่างจากตัวเรา เพราะตัวเรานั้นไม่ได้มีอยู่จริง ตัวเราคือตัวอุปาทาน อุปาทานคือความยึดมั่น ถือดีอวดดี กูนี่ล่ะ ดีกว่าเพื่อน กูดีกว่าคนอื่น กูดีกว่าใครๆ กูเหนือกว่าใครๆ กู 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 ตัวกูทั้งนั้น เพราะเหตุนี้อาจารย์จึงเน้นให้มาปฏิบัติในแนวของอาจารย์ ปฏิบัติเพื่อลดตัวกู เพื่อทำลายล้างตัวกูออกให้หมด แล้วเราจะกลายเป็นผู้ที่ไม่มีกู ทำลายล้างตัวกูไปจนกว่ากูนี้จะหมดไป เมื่อตัวกูหมดไป เราจะเป็นผู้ที่ไม่มีกรรม ถ้ายังมีกูอยู่ ยังมีตัวเราของเราอยู่ ยังมีตัวกูของกูอยู่ เราจะเป็นผู้ที่มีกรรม เมื่อไรก็ตามหมดกูก็หมดกรรม เหตุนี้ เราจึงต้องมาปฏิบัติภาวนาเพื่อทำลายตัวกูให้สิ้นซาก เพื่อที่จิตใจนั้นจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ คือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่อาจารย์พูดมันหมายถึงการว่างจากตัวกูของกูนี่แหละ ไม่ได้ว่างจากอะไรนะ ว่างจากตัวกูของกู เมื่ออุปาทานความยึดมั่นถือมั่นมันสลายไปแล้ว ตัวกูของกูหรือว่าตัวเราของเราก็จะสลายไปพร้อมกับอุปาทาน เพราะตัวเรามันคือตัวอุปาทาน ตัวเรานั่นแหละคืออุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ตัวกูหรือตัวเราหรือตัวอุปทานหรือตัวยึดมั่นถือมั่นมันคือตัวเดียวกัน มันคือสิ่งเดียวกัน แต่ว่าเรียกมันได้หลายชื่อ เรียกว่าอุปาทานก็ได้เรียกว่าความยึดถือก็ได้เรียกว่าความอวดดีก็ได้เรียกว่าตัวกูก็ได้เรียกว่าตัวเราของเราก็ได้ เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นก็ได้ แท้ที่จริงแล้วมันคือ ตัวอุปาทาน ตัวยึด เรา ควรมาฝึกทำลายล้างตัวยึด เพื่อให้จิตเราได้รับความอิสระ อิสระจาก ความเป็นเราอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น เพื่อที่จะ ได้นำจิตนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ กลับคืนสู่นิพพานกลับคืนสู่ความประภัสสร กลับคืนสู่ความว่างเปล่า มันว่าง และมันก็เปล่า เพราะเหตุนี้แหละเราจึงต้องมาฝึกเรียนรู้เพื่อนำจิตของเราให้กลับคืนสู่ความว่างเปล่า ว่างเปล่าไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรเหลือและไม่เหลืออะไร ความว่างเปล่านั่นแหละเรียกว่านิพพาน